ครับสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิง นะครับ มาเบิงการเกี่ยวข้าว นะของ น้าเมาครับพี่น้องครับนี่นี่เป็นข้าวเหนียว นะครับกกหกครับพี่น้อง อ่าพันธุ์ ดั้งเดิมพันธุ์ใหญ่ของเขาในพี่น้องนี่นะครับ นะครับพันธุ์ใหญ่พันธุ์ดั้งเดิมของเขานะครับเนี่ย นะครับ หรือก็เอื้อนไอ้ กกหกสูงนะพี่น้องครับนี่นะครับกกหกสูง นะครับ นะพื้นที่ เบิดทั้งแปลงนา นะครับ สิบเอ็ดไร่เลยพี่น้องครับนี่นะครับโอ้ห่วงเข่าพี่น้องไอ้นี่ นะครับห่วงเข่าห่วงเข่านี่ครับนี่ นี่ครับห่วงเข่า นะครับ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับนี่สุดยอดเลย โอ้ นะครับนี่ เนี่ยพี่น้องดูดิเนี่ย นะครับ รถคูโบต้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับพี่น้องครับนี่พัดนะครับ นะครับรถคูโบต้า นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับพี่น้องครับนี่นะครับ สอบถามเบิ้งไอ้น้ำหนักความจุของถังเก็บข้าวก็ประมาณเก้าร้อยโลครับพี่น้องนี่นะครับ ก็จวดได้พี่น้องนี่จวดอยู่ครับนี่ นะครับนี่จวดพี่น้องจวดจวดจวดอยู่นี่ อาชีพพ่อไม่ต้องง้อปริญญาแม่ไอ้คำขวัญเพิ่นครับนะ โอ้แปดเก้าศูนย์พี่น้องเอาเลขทะเบียนรถ นะครับแปดเก้าศูนย์ พี่น้อง คูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัดครับพี่น้อง โอ้เขาสวยด้วยพี่น้องนี่ เขาเหนียวกกหก นะครับกกหก ใส่ต้องวานผู้ดีพี่น้อง นะครับวานอยู่ประมาณไอ้สิบสองกิโลกรัมต่อไร่ผู้ดีพี่น้องนี่นะครับเนี่ยลองเบิ้งพี่น้องลองเบิ้ง บางคนก็วานประมาณสิบกิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนักไข่เข่าถังนึงก็นะครับที่เขาใส่ ในการในการ กำหนดการว่านเข่ากับนี่แหละพี่น้องนะครับถัง ถังหนึ่งสิบสองกิโลนะครับ ต่อไร่นะพี่น้องนะครับว่านข้าวเหนียวกกหก นะครับ ถ้าเป็น นะครับข้าวอีเตี้ยนะพี่น้องเขาก็ยีสั่งกิโลอยู่ประมาณ อ่าสองถังนะพี่น้องสองสองถังต่อไร่นะครับข้าวอีเตี้ยก็คือ น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับเนี่ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปด นะครับ เป็นยังถึงต้องวาน เหลียดประมาณนี้หรือบางแน่ของหกเนี่ยเพราะว่านี่นะพี่น้องคันเฮาเฮ็ด นะครับวานอยู่ในเหลียดนี่มันที่เป็น เม็ดเขาที่ เรียกว่าเม็ดเขา รวงข้าวมันที่สมบูรณ์นะพี่น้องนะครับที่สมบูรณ์นะครับขั้นหวานหลายเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเม็ดมันที่ลีบ นะครับคือชาวนาเขาก็เรียนรู้ จากการไอ้ลงมือปฏิบัติจริงนะพี่น้องเพิ่นลองมาหมดแล้วนะครับ ว่านหนาหนานี่ห่วงห่วงมันสิน้อยพี่น้อง ห่วงมันสิลีบนะครับ หว่านหว่านหนาหนานะครับ ถ้าหว่านพอดีอยู่ประมาณ เนี่ยนะครับชาวบ้านเขาใส่ถัง ถังสีหนึ่งเลยพี่น้องประมาณสิบสองกิโลกรัมต่อไร่นี่ หว่านนะครับเขาสำหรับเขา ข้าวเหนียวกกหกมันก็ที่ ออกรวงมา มาดีพี่น้องกันหอมมะลิเพิ่นก็ใส่อยู่ประมาณ สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะพี่น้องนะครับ สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ขั้นเป็นนา นาปังเขาก็ใส่อยู่ประมาณ สองถัง ต่อไร่นะพี่น้องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่เริ่ม เกี่ยวเข่านาปีเสร็จแล้วเนี่ยก็ที่เริ่ม นะครับที่เริ่มเฮ็ดนาเฮ็ดนาปังกันแล้วพี่น้องนะครับเฮ็ดนาปังกันแล้ว นะครับ เนี่ยพี่น้อง ดี ซี เก้าสาม จี นะครับปัญหาเรื่องของ นะครับการทำ ไอ้เข่าเหนียวกกหก เนี่ยกกหกสูงกกหกใหญ่กกหกพันดังเดือของเขานี่แหละพี่น้องครับนี่ กับปัญหาเรื่องเนี่ยล่มนี่แหละพี่น้องนะครับ นะครับเรื่องล่มเพราะว่ามันเจอลมพายุตอน นะครับปลายเดือนตุลาคมนะพี่น้องนะครับ ทั้งลมทั้งฝนเป็นช่วงที่เขา นะครับกำลังออกหลวงพอดีพี่น้องช่วงนั้นนะนะครับ แล้วก็ มันก็เลยมีน้ำหนักมีน้ำหนัก นะครับมันก็เลยล่มนะครับนี่ลำต้นเขาสูงพี่น้องลำต้นของต้นของเขาเหนียว ไอ้กกหกนะครับนี่ นะครับ เนี่ยมาเดินดูแปลงนานะครับนี่ แปลงนี้ของน้ำเมาพี่น้องครับนี่นะครับ ก็ถือว่าดีพี่น้องนะครับปีนี้ ปีนี้เขาส่วนมากนี่ เนี่ย ปีนี้เขาเขตนี่เขตตำบลบ้านหันไหนพี่น้อง นะครับอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ เขาค่อนข้างดีเลยพี่น้องปีนี้นะครับนี่ เขาค่อนข้างดีพี่น้องนี่นะครับ เขาค่อนข้างดี นะครับบริเวณที่เป็นที่ลุ่มปกติน้ำท่วม นะครับที่บ่ค่อยได้เขานะครับที่ลงไปสำรวจเบื้องก็บ่ค่อยเสียหายพี่น้อง บ่ค่อยบ่ค่อยเสียหายครับนี่นะครับเพราะฉะนั้น ก็เรียกว่าปีนี้นะครับเนี่ยเขตที่เป็นที่ลุ่มนี่ นะครับ บ่เสียหายพี่น้องนะครับบ่เสียหายนะครับ ข้าวส่วนมากก็ที่ดีไอ้สำหรับนานี่ที่ลุ่มปีนี้พอดีพี่น้องแต่ว่านะครับนาโคกนะพี่น้องนะครับนาโคกนะครับน้ำบ่พอปานใดพี่น้องนะครับน้ำน้ำบ่พอปานใดปีนี้ไปเบิ่งสระน้ำของพี่น้องเฮาเอ่อนะครับที่อยู่ไอ้บริเวณที่เป็นโคกนะพี่น้องก็บ่หลายปีนี้ฝนเบิดนะครับครับเพราะฉะนั้นก็รอดูนะครับในปีสองห้าหกแปดพี่น้องมันจะเป็นยังไงฝนนะครับจะเป็นยังไงนะครับเท่าที่ทราบมันที่เขาปรากฏการณ์คล้ายๆว่านะครับที่ลานินญานะพี่น้องลานินญาก็คือไอ้ปริมาณฝนที่หลายกว่าค่าเฉลี่ยปกติเนี่ยมันสิเบิดประมาณเดือนมีนาคมพี่น้องหลังจากนั้นแล้วมันจะเป็นเข้าช่วงนะครับเอลนิโยพี่น้องนะครับจะเป็นช่วงที่พี่ภาวะอากาศค่าเฉลี่ยของฝนเนี่ยมันจะหน่อยกว่าปกติพี่น้องนะครับเพราะว่ามันที่ฝนมันจะหน่อยหน่อยนะครับค่าค่าเฉลี่ยของฝนมันฝนมันจะตกหน่อยนะพี่น้องเอาประมาณสามปีต่อเนื่องนะพี่น้องนะครับถ้าเบิ้งนะครับนี่มันจะเป็นยังไงคูโบต้าพี่น้องนี่เอา อี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัดโอ้จวดเด้พี่น้องนี่จวดจวดจวดนี่ครับก็โอเคอยู่พี่น้องครับนี่น้ำหนักเข่ากับอุ้มหนึ่งประมาณนะครับไอ้เก้าร้อยกิโลเดี๋ยวสิเบิ้งนะครับสิเบิ้งว่าไอ้ระบบมันจังไดพี่น้องนะครับว่ามันห้องครั้งนี้หนึ่งกวาดบ่สองกวาดบ่หรือเขาที่นะครับอาศัยว่านะครับเทหลายๆอุ้มเอาพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวถาเบิ้งนะครับเดี๋ยวจะถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งว่าระบบคือกันบ่แต่ละนะครับเดี๋ยวจะลงไปเบิ้งรถใหญ่อีกหน่อยพี่น้องมื้อนี้พอดีนะครับว่างเคลียร์เขาแล้วพี่น้องนะครับนี่เคลียร์เขาแล้วนะครับโอ้พี่น้องเอ้ยเขาน้ำเมาดีตัวพี่น้องปีนี้เขาพี่น้องน้ำเมาดีพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวเหนียวกกหกนี่แหละข้าวเหนียวเบอร์หนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมของภาคอีสานพี่น้องครับนี่ของโดยเฉพาะเขตชัยภูมินี่แหละพี่น้องปลูกหลายพี่น้องนี่ชัยภูมิขอนแก่นข้าวเหนียวกกหกนะครับ เดี๋ยวลองไปดู นะครับ น้ำเมากันล่ะพี่น้องแต่มันเป็นใน เป็นอีกแปลงหนึ่งอยู่ด้านล่าง นะครับอีกแปลงหนึ่งด้านล่าง นี่เตรียม เตรียมเฮ็ดนาปังแล้วพี่น้องนี่นี่นะครับนี่ สงสัยบ่ยังแม่นมือแรงวะพี่น้อง นี่สงสัยมือแรงที่ได้ เนี่ยตัดหญ้าแล้วสงสัยจะจูดเฟียงหน่อยพี่น้องนี่ เนี่ยเห็นบ่ครับนี่ เนี่ยตัดหญ้าแล้วพี่น้องนี่เตรียมตัวโอ้มาดู อ้าที่โทเขาน้ำเมาเขาแปลงนี่ดีพี่น้องเอ้ยนี่มาเบิ่งนี่โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่ผ่านผ่าน โอ้ดีมากพี่น้องเอ้ยดีมากนี่ สุดยอดเลยนี่ อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเขาเขาดีเขาดี ตรงนี้นี่มันเป็นเป็นไฮ่คุ้มเป็นไฮ่หนอง คล้ายๆว่าเขามันจะดีกว่า ทุกแปลงเลยพี่น้องนี่นะครับนี่ นะครับถ้าถ้าเกิดเป็นรถเป็นรถใหญ่มาเกี่ยวนี่พี่น้องนี่ เขานะครับเขากะไว้ อุ้มนึงนะพี่น้องเนี่ยนะนะครับนี่ สองตันนะพี่น้องนะครับสองตันยิ่งเขาเหนียว หกนี่ เน้นหวานบางเลยพี่น้องนะครับผมเนี่ยนำอยู่ประมาณสิบถึงสิบสองกิโลกรัม ต่อไร่มันสีพอดีพี่น้องนะครับเขาที่สวยงามนะครับของผมผมหวานหนานิดนึง นะครับหวานสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ผมก็เรียกว่าเออข้าวเหนียวกับหกนี่หวานสักสิบถึงสิบสองกิโลกรัมต่อไร่พอดีพี่น้องนี่ นะครับยิ่งเป็นไฮคุ้มไฮหนองนี่ นะครับยิ่งหวานบางเขามัน แตกกอ หัวมันใหญ่ได้พี่น้องครับนี่ โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนี่นี่นะครับนี่ นะครับวันนี้น่าจะได้สองอุ้มอยู่แล้วพี่น้องนี่ให้นี่ให้เดียวนี่นะครับ เดี๋ยวมาดู คูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัดพี่น้องเอา อาชีพพ่อไม่ง้อปริญญาพี่น้องนี่เอาคำขวัญประจำรถ นะครับ คำขวัญประจำรถ นะครับ ให้น้องสองอุ้ม เนี่ยสองอุ้มกว่าเพื่อนเราพี่น้องเอา นะครับสอง สองอุ้ม นี่เป็นให้เป็นให้กลาง ให้กลางน่าจะไปแล้วพุ้นๆน่าจะสองพี่น้องนี่จะเป็นสาม โอ้ นะครับ หนึ่งสองอันนี้สามพี่น้องนี่สาม สี่ห้า โอ้พี่น้องมีโอกาส มีโอกาสรุ่นแปดอุ้มพี่น้องเพราะว่าเป็นรถเจ็ดสิบ นะครับมีโอกาสได้แปดอุ้มพี่น้อง นะครับ แปดอุ้ม โอ้ เจ็ดตันว่านาขาดดอกพี่น้องนะครับเจ็ดตันนี่ว่านาขาดนะครับ นี่พี่น้อง ห้องวะนี่ไป โอ้ขมพี่น้องไอ้นี่นี่ นะครับเบิ้งบ่ยากนี่พี่น้องนี่ นะครับ ใบมีดคมนะครับ ลงให้ใหญ่ก่อนพี่น้องนี่ครับ นะครับลงให้ใหญ่ก่อนเหลือให้ ให้วานก้า ยังมันลงแล้วก็ นะครับ ในหนองก็ยังมาลงพี่น้องเนี่ยโอ้ นะครับน่าจะสองอุ้มแล้วพี่น้องเนี่ยนี่นี่อุ้มที่สามบ่ครับนี่ สุดยอดเลยนี่พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้เต็มๆก่อนพี่น้องเอาลองเบิ่งว่านี่ นะครับรถ นะครับอุ้มหนึ่งใส่เวลาเกี่ยว ดี ซี เจ็ด ศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ จี พัทเนี่ยพี่น้องเอา ขับเท่าที่มีดีกว่านะพี่นี่สร้างภาพกันพี่น้องเนี่ยเอาโอ้ คำขวัญ นะครับอาชีพพ่อมีง้อวิญญาขับเท่าที่มีดีกว่าเป็นนี่สร้างภาพเอา คำขวัญประจำรถเพิ่นพี่น้อง เออพี่นี่ นะครับนาแปลงนี่ดีไว้พี่น้องนี่นะครับผมว่าได้ แปดอุ้มพี่น้องนี่เอา ผมรุ่นแปดอุ้มพี่น้องเนี่ยนะนะนาแปลงนี่พื้นที่ทั้งหมด น่าจะสิบสองไร่พี่น้องก็เป็นพื้นที่นานี่ สิบเอ็ดไร่พี่น้อง สิบเอ็ดไร่ นะครับ อ่า สิบเอ็ดไร่ นะครับผมว่า เจ็ดตันยังตามรุ่นแปดตันนะพี่น้องเอา นะครับแปดอุ้มเนี่ยผมว่า มีโอกาสถึงพี่น้องแปดอุ้มนะครับแปดอุ้ม นะครับแปดอุ้ม นะครับรุ่นแปดอุ้มพี่น้องรุ่นที่เก้านี่ ไม่แน่ใจพี่น้องครับนี่ เขาแห้งดีพี่น้องนี่เขาแก่กำลังพอดีเลยนะครับบ่ได้ขอบ บ่ได้ขอบหลายแล้วก็ บ่ได้ บ่ได้สดหลายนะพี่น้องเนี่ยเอากำลังกำลังเกี่ยวพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเกี่ยวหลังจากนี้ไปแล้วแล้วคัน มันก็จะเป็นเขาแห้งเขาขอบได้พี่น้องมีโอกาสล้นเนี่ยพี่น้องดูดิ บ่ค่อยล้นพี่น้องนี่ป่ะครับนี่เขามันจะล้นล้นหน่อยมากพี่น้องนี่ แต่ว่าถ้าเกิด ไอ้เลยช่วงนี้พี่เราไปเกี่ยวต้นเดือนธันวาเนี่ยเขาล้นหลายได้พี่น้องนี่นี่ นะครับนี่สังเกตเบิ้งเขาบ่ค่อยล้นพี่น้องนี่ เขาเขาบ่ค่อยล้น ห้องยังยังมาห้องพี่น้องเอาเดี๋ยวเบิ้ง น้ำหนักก็บ่หนีจากกันว่าไอ้ ดี ซี เก้าสาม จี นะพี่น้องนะครับ ไอ้น้ำหนักเขาเต็มอุ้มกวาดหนึ่งกวาดสองกวาดสามนะครับประมาณหนึ่งตัน นะครับหนึ่งตัน นะครับถ้าเป็นใน ดี ซี เจ็ดสิบ จี นะครับถ้าเพิ่นบอกว่าเก้าร้อยกิโลมันก็ห่างกันประมาณ ร้อยโลนี่แหละพี่น้องนะครับก็ถือว่าโมนีกันพี่น้องโมนีกัน ร้อย ร้อยโลก็ซ้ำว่าเข่าถุงหนึงนะพี่น้องนะครับนี่ นะครับร้อยโล นะครับ แต่ราคาถือกันได้พี่น้องนี่นะครับนี่เจ็ดสิบเนี่ยกับ เก้าสามเนี่ยพี่น้องนะ แต่ว่าน้ำหนักเกี่ยวโมหนีกันนะพี่น้อง นะครับน้ำหนักเกี่ยวโมหนีกัน ห่างกันร้อยโลถือว่าผมว่าหน่อยพี่น้องมันหน่อยแล้วเกิดราคาห่างกันเนี่ยเอาตัวนี้ก็ได้พี่น้องเนี่ยไปที่ออกรถเกี่ยวเอา นะครับ ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัดนี่นะเอา ครับเท่าที่มีดีกว่าเป็นที่สร้างภาพ อาชีพพ่อไม่ไม่ง้อบิญญา ครับไปแล้วพี่น้องมาที่ห้องแล้วรอบนี้ อืม น่าจะไปสองแล้วอันนี้สามพี่น้องเนี่ยสามอุ้ม เดี๋ยวรอรุ่นน้ำเพื่อนดู ตอนนี้สิบแปดนาทีพี่น้องนะครับเริ่มท้ายตั้งแต่ นะครับเพิ่นเอาเข่าท้ายลงรถแล้วก็ เพิ่นแลนเกี่ยวเนี่ยพี่น้องนี่เอาสิบแปดนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเบิ้ง นะครับสิบแปดนาที เคยถ่ายคลิป นะครับ ดีของรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี นะครับตอนนั้นเกี่ยวเขามาดีว่าพี่น้องประมาณเท่าไหร่ห้าสิบนาทีว่าพี่น้องนะครับ ห้าสิบนาทีนอกจากว่า เขามันหนานะพี่น้องเฟียง เฟียงมันหนานะครับ นะครับเกี่ยวไอ้ถ่ายคลิปตั้งแต่รถลงเกี่ยวแล้วก็ถ่าย เขานะครับไอ้ลงใน รถขน นะครับห้าสิบนาทีเดี๋ยวเบิ้ง คูโบต้า ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัดพี่น้องใช้เวลาจากนาที นี่ก็จวดอยู่ที่พี่น้องนี่นะครับจวดอยู่ นะครับ อาจจะวานพอดีเนี่ยพี่น้องนี่วานวานพอดีบริวานหนาของผมนะครับ ถ้าเมื่อนี้ผมวานสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ข้าวเหนียวเนี่ยผมก็เคยวานสิบห้าผมก็เรียกวานสิบห้าพี่น้องบางคนมันก็ว่า นะครับผมวานหนาโพดนะพี่น้องนะเพิ่นนะครับผม นะครับ แต่ข้าวเหนียวปีนานี่ผมก็คกใหญ่นี่ผมว่าจะ บ่ปลูกแล้วพี่น้องนะครับผมที่ใส่นานหาเก้าบสิบแปดเตรียมพันไว้แล้วพี่น้องนะขยับ ขยับไปลงแปลงบนสิบไร่นะครับแทนมะลิแล้วก็เอามะลิเป็นไปใส่ นะครับไปใส่แปลงแปดไร่พี่น้อง เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่ นะครับ การวานพอดีเสียมกับที่บ่หนาพี่น้องครับนี่เห็นไหมครับหัวเข่าก็ที่ดีมันประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับ ผมแนะนำเอาแล้วพี่น้องห้องแล้วเอา ห้องแล้วห้องแล้วเอา เนี่ย เนี่ยพี่น้องห้องแล้วห้องครั้งที่หนึ่ง ประมาณยี่สิบนาทีพี่น้องยี่สิบนาที เขาจะกวาดบ้านหรือเขาที่เอาไปเทเลยถ้าเบิ้งพี่น้องเนี่ยเอาการ ทำงานของแต่ละ นั่นพี่น้อง เนี่ย เทเลยพี่น้อง บกวาดพี่น้องเนี่ยบกวาดสงสัยเขาที่อาศัยว่า นะครับ เนี่ย ก็ ยี่สิบนาทีพี่น้องอุ้มหนึ่งอุ้มหนึ่งของไอ้ ดี ซี เจ็ดศูนย์ จี พัด นะครับประมาณ นะครับ ประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับนี่เต็มแล้วพี่น้องนี่ บางทีก็ ขึ้นอยู่กับเขาน้ำพี่น้องถ้าเกิดเขาเขาดีเม็ดเต็มเสียพี่น้อง มันก็ใช้เวลาหน่อยนะครับ เนี่ยแต่ว่าคร่าวๆ คร่าวๆ ยี่สิบนาทีนะครับพี่น้องเอาเป็นตัวเลขด้วยเขาพี่น้อง อ่ากันเอารถ คูโบต้าเจ็ดศูนย์ จี เนี่ยใช้เวลาจากจากนาที มันจะเป็นอุ้มที่สามหมดนี่ครับเนี่ย ทีมงานผู้ซอยอึ้งครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ผู้ช่วยหมู่ที่สี่ตำบลบ้านหัน อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ อุ้มได้อุ้มที่สามมาเนี่ย อุ้มอุ้มสามว่ะ อุ้มสาม ได้ป่ะแปดอุ้มได้ป่ะเนี่ยแปดอุ้มได้ป่ะข้างบนเนี่ย หกจังไหนเนี่ย บ่ได้หรอกหกเนี่ยมันต้องแปดเนี่ย แม่นว่ะ อันนี้สามแล้วแม่ หลุมพุ่นกับสองแล้วแม่
จะให้บักใหญ่ที่
ข้างล่างข้างล่างเนี่ยสองเจ้าแม่นไหมเนี่ย อันนี้ เหลืออยู่ไม่ได้ดีได้ป่ะ นี่ข้างล่าง หกแล้ว นี่เด้อ เนี่ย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 สาม แล้วอันนี้ เจ้ เอารุ่นรุ่นรุ่นนะ ผมว่าประมาณแปดเนาะ เจ้
อันนี้ไล่ไล่ไล่หนึ่งงานน่ะไล่หนึ่งงาน
ครับ
อันนี้หนึ่งสอง สามสี่สี่เป็นสี่ไร่น่ะอันนี้สองไร่สามงาน ก็เป็นห้า
อันนี้
ห้า
ค่า ค่าคนคิดคือกันมาเนี่ยอุ้มยังกับสามไอ้สามถังคือกันมา
หนึ่งสองสาม
แม่นป่ะ
แม่น
เจ้
เออโอเคเอาสามเสีย
อ๋อ สามผมสามตัวผมอ่ะ ฮะจากแล้วบุรู้นึกว่าเอาเอาเอาที่กันเบิด
ไม่ไล่เนี่ย
ที่หมายถึงว่ารถเจ็ดสิบนี่คือเอาสองแค่ อ๋อ อ๋อครับครับ
รถละสองนิด
เจ้ กันน้ำหนักเออน้ำหนักมันหนีกันบ่เนี่ยมันหนีกันมาแล้วนะ
น้ำหนักมันจะได้เก้าร้อยโล
เจ้บอกรถเก้าสามกับเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่เก้าสามน่ะ
ไล่ไล่
เจ้
แต่ว่าแห้ง
สูสีกันนะมัน
แห้งมันห่างไหลก็กัน
เออแรงซื้อขนาดบรรจุบ่บ่แตกต่างกันนะมั้ย
ขนาดมันตัวมาตั้งกัน
บ่แตกต่างอ๋อครับครับ
แต่เลี้ยงที่ว่าเลี้ยงก็กัน
เออเครื่องต่างกันนิดน้อยมาหลายแล้วนะ
ตั้งกันที่เลี้ยง
เออเจ็ดสิบกับเก้าสามราคาถือกันจากจากแสนเนี่ย ถือกันจากแสนเก้าสามกับเจ็ดสิบเนี่ย
นี่ มันเป็นดาวเนาะเฉลี่ยเบิดแล้วก็ล้านสองล้านสามเหมือนกัน
เจ้ เออห่างกันประมาณเท่าที่ทราบเป็นแสนนะเนาะเจ็ดสิบกับเก้าสามไหนมั้งห่างกันเป็นแสนละรถน่ะ ของไอ้จอดก็เอ้ยมันก็ออกเจ็ดสิบมากันนะไอ้แดง เพราะว่าหนึ่งราคาราคาถูกกว่าแล้วก็ เอ่อทำงานได้ด้วยกันว่าราคาถูกกว่าเนี่ยสำคัญเนี่ย ครับ ระบบไปบรรจุวันนี้ดอกมันต้องถ้าเกิดเอายังไงก็ต้องเป็นตัวร้อยห้าร้อยแปดว่ะ ออกอีกซะตัวนึงไปจะได้ออกคู่กันไป
ได้ถามเพิ่นอยู่ว่าคุ้มบ่ กันได้เลี้ยงตะกร้อกันได้ซื้อนะก็ตามเก้าหา
เด้ เออ
เก้าสามกับกับกับเจ็ดเจ็ดอ่ะแต่ว่าเก้าหานะเกินเก้าหานี่เกิน
เต้ยังอยู่ป่ะ เกินเต้
เกินเก้าหาได้ตันตันสอง
เต้อ๋อ
ตันเอ็ดตันสอง
ครับเนี่ยเอา ผมอ่ะ ครับเอาเดี๋ยวจะลงวันนี้นะครับเนี่ย ลงวันนี้แหละเด้อช่องหาอยู่หากินบ้านเฮา
ไอ้อ้วนหา
ยูทูบยูทูบ ครับ ไอ้แดงนี่ เอฟ ซี เนี่ยเจ้า เอฟ ซี ว่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เนี่ย เอฟ ซี ผมเนี่ยไอ้แดงเนี่ยโอ้
ต้องต้องค้นหาก่อน
มาถ่ายคลิปพี่น้องเขาลงเนี่ยนี่แหละครับเนี่ยการทำมาหากินบ้านเขา ได้เอิ้งออกอีกคันใช่ไหม ปีหน้าเตรียมแผนนะ ฮะเอาจ้าไม่ต้องไงข้างนอกเขามาดอกรถพวกเขาเนี่ยเกี่ยวกันเองบ้านเขาก็อยากเกี่ยวรถบ้านเขาอยู่แหละ ออกอีกคันนึงไอ้เนี่ยไอ้ดาวครับเนี่ย คือว่า นายแดงเจ้าก็ได้มั้งเจ้าอ่ะ ฮะ เออเอารถไปอีกคันนึงผมมาพอดีเนี่ย ขอบบ้านเขามันหลายมันเกี่ยวพันเนี่ยน่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเมาผมรุ่นแปดแปดนะ
หาอยู่หาอยู่หากินบ้านเราสิ
ได้ ครับอ่า อยู่หากินบ้านเฮาครับเนี่ยเอา อ่าอุ้มที่สามแล้วโอ้ ค่า ค่าขนกับไอ้อุ้มนึงนะครับประมาณเก้าร้อยโลก็เอาสองถังนะโอเคโอเคถือว่า นะครับราคามิตรภาพครับเนี่ย หาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องเอาเอานะครับมารุ่นในเจ้าเขา นะน้ำเมาพี่น้อง พื้นที่เท่าไหร่เนี่ยพื้นที่เจ้าอ่ะแปลงนี้เท่าไหร่ สิบเอ็ดไร่นะโอเคครับเพราะว่าตามเอกสาร มันกับนี่ละพื้นที่น้ำประมาณสิบเอ็ดไร่นะครับ ปีนั้นเอารถใหญ่มาบอกเพิ่นมาจับชีวิตแล้วว่าเหลือสิบตันดอก รถใหญ่มา เดือนปีนี้นะนะไอ้ น้ำท่วมได้เพียนครับ นะครับผู้ดีครับสิบเอ็ดไร่เนี่ยเป็นพื้นที่นานะครับ